ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ สิบห้า เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องโดยเหตุที่ว่า ในช่วงแดดร่มลมตกของวันอาทิตย์วันนี้ ญาติได้ นำเหรียญ พุทธคุณ ที่กำลังเป็นยอดนิยมในห้วงช่วงเวลานี้นั่นก็คือ เหรียญ รูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระมหาศิลาสิริจันโท รุ่นจงเจริญพิมพ์ที่หนึ่งมาให้ชมนั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตญาติผู้เป็นเจ้าของ นำเรียน เสิร์ฟลงสู่สายตาสายใจของพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันนี้นั่นเองนะครับผม เพราะเมื่อคลิปที่แล้วที่ผ่านมานั้นได้ทำเหรียญรุ่นจงเจริญเป็นพิมพ์ที่สองนะครับผมแต่แต่ว่าช่วงขณะนี้เป็นพิมพ์ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม เหรียญรุ่นจงเจริญ ที่ระลึกใน งานกฐิน ของวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ซึ่งกำลังโด่งดังในห้วงช่วงเวลานั้นเวลานี้นั้นมีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับผม เมื่อคลิปที่ผ่านมานั้นได้ นำเรียนให้ชมพิมพ์ที่หนึ่งคือพิมพ์ที่หนึ่งนี้ก็จะแตกต่างกันที่ขอบเหรียญนะครับผมพิมพ์ที่หนึ่งนั้นจะมีเดิน ยกขอบสูงเพียงเส้นเดียว ส่วนพิมพ์นี้ ขออภัยอันนั้นพิมพ์ที่สองมีเส้นเดียวพิมพ์ที่หนึ่งจะเดินขอบสองเส้นนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นพิมพ์นี้จะมี เส้นนอกแล้วก็เส้นในเป็นสองเส้นเรียกว่าพิมพ์ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมจะเห็นความสวยสดงดงามของพิมพ์นี้พิมพ์ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์รุ่นจงเจริญขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนี้ ชื่อนามของเหรียญรุ่นนี้ ก็ไม่ธรรมดานะครับผมองค์หลวงปู่นั้นมีจุดประสงค์เพื่อจะให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยม ได้มีความเจริญเฟื่องฟูใน ชีวิตของท่านนั้นๆเจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงานนะครับผมไม่ตกต่ำ แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาชีวิตเฟื่องฟูไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนั่นเองนะครับผม อักขระเลขยันต์ที่ประดิษฐานอยู่ ที่เหรียญรุ่นจงเจริญนี้ก็มีความสำคัญยิ่งนัก องค์หลวงปู่ได้เมตตาให้นำพระพุทธมนต์บทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ให้นำไปประดิษฐานยังด้านหลังเหรียญรุ่นจงเจริญทั้งสองพิมพ์นี้ด้วยเช่นกันนะครับผม องค์หลวงปู่ได้เมตตา มอบบทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ให้ประดิษฐานอยู่หลังเหรียญ รุ่นจงเจริญทั้งสองพิมพ์คือพิมพ์ที่หนึ่ง สองขอบแล้วก็พิมพ์ที่สองขอบเดียวนี่แหละครับผม เป็นเรียกว่าวัตถุประสงค์ความตั้งใจขององค์หลวงปู่ เพราะว่าชื่อนามรุ่นนี้ก็เช่นกันคำว่าจงเจริญคำว่าจงนี้เป็นน้ำหนักของคำนะครับผม ถ้าเราเปรียบเทียบคำว่าจงน้ำหนักของคำนี้ กับเอกสารทางราชการนั่นก็คือเปรียบเสมือนว่าเป็นคำสั่งนั่นเองนะครับผมถ้าอุปมาเปรียบเทียบกับเอกสารทางราชการนั่นก็คือคำสั่ง คำสั่งให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ให้เจริญเฟื่องฟูขึ้นไปนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นจงเจริญผู้ที่ทราบรู้ เข้าใจดีก็จะพากันเก็บสะสมหาเหรียญรุ่นนี้เพื่อตนเองคนที่เรารักและครอบครัวจะได้หนุนดวงชะตาชีวิตเสริมดวงชะตาชีวิตให้เจริญเฟื่องฟูในตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าการขาย อุดมโชคลาภมงคล และก็ป้องกันภัยทั้งปวงด้วยนั่นเองนะครับผม บทพระคาถาที่องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทได้เมตตาให้นำไปประดิษฐานหลังเหรียญทั้งสองพิมพ์รุ่นจงเจริญนี้เป็นบทพระคาถาที่เรียกว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลนั่นก็คือ บทพระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับผมอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลนะครับผมอำนวยช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่สักการะบูชาชีวิตไม่มีตกต่ำนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีเหรียญรุ่นนี้ลองนำมาพลิกดูด้านหลังนะครับผมจะประดิษฐาน มงกุฎพระพุทธเจ้านี่แหละครับผม ดังที่ได้สาธยายเมื่อสักครู่นี้นั่นเองเป็นสิริมงคลยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ท่านผู้รู้จึงกล่าวเอาไว้ว่าบทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านี้มีอานุภาพเหลือขนานับนั่นเองนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะน้อมจิตอธิษฐานไปทางด้านใดที่บังเกิดเป็นบุญเป็นกุศลนั่นเองนะครับผม ท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่าบทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้นมีอิทธิฤทธิ์ครอบจักรวาลนั่นเองนะครับผม สำหรับขั้นตอนในการจัดทำ เหรียญ จงเจริญทั้งพิมพ์ที่หนึ่งและพิมพ์ที่สองนี่แหละครับผม ในวันอังคารวันที่สองเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เป็นพิธีพรีมวลสาร พิธีพรีมวลสารจัดทำที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน เมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับผม สำหรับวัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์หรือว่าเมืองน้ำดำนั้น จะอยู่ชายแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ จะติดกับเมืองมุกดาหารแล้วก็สกลนครนั่นเองนะครับผม ได้ทำพิธีพรีมวลสารในฤกษ์ยามสำคัญ เมื่อต้นต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับผมจนกระทั่งถึงวันที่ห้าสิงหาคม ก็ทำพิธี ปั๊มเหรียญนำฤกษ์ที่ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์ชายแดนเมืองมุกดาหารแล้วก็สกลนครนั่นเองนะครับผม ครั้นถึงวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานี้ พระอริยเจ้าดอกบัวบานทั้งสามพระองค์ ได้ฤกษ์งามยามดี ปั๊มเหรียญนำฤกษ์นะครับผม ดอกบัวบานทั้งสามพระองค์ก็คือท่านพระอาจารย์ต้อม พระสุปฏิปันโนแห่งวัดท่าสะแบง เมืองเกินร้อยร่เมืองร้อยเอ็ดองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท และองค์หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นเมืองมหาสารคามนี่แหละครับผม เป็นฤกษ์งามยามดีปั๊มเหรียญนำฤกษ์นั่นเองนะครับผม ที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม ครั้นถึงฤกษ์งามยามดี ในวันที่เก้าเดือนสิงหาคมซึ่งตรงกับวันศุกร์นั้น ก็ได้ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกแผ่เมตตาวาระแรก ที่วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง เมืองร้อยเอ็ดร่เมืองเกินร้อยนี่แหละครับผมเรียกว่าปลุกเสกอธิษฐานจิตในวาระที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมที่ วัดท่าสะแบงของท่านพระอาจารย์ต้อมประภัสโลนี่แหละครับผม ซึ่งวัดท่าสะแบงในขณะนี้กำลังพัฒนาเจริญรุ่งเรืองไปไกลด้วยบุญญาบารมีองค์ท่านพระอาจารย์ต้อมประภัสโล พระสุปฏิปันโนแห่งวัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละครับผม ในวาระที่สอง วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม ได้อธิษฐานจิตปลุกเสก ที่ วัดป่าวังน้ำเย็นเมืองมหาสารคาม ซึ่งวัดป่าวังน้ำเย็นเราจะ ได้ยิน นามอันเป็นมงคลขององค์หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ซึ่งบุญบารมีขององค์หลวงพ่อในขณะนี้ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดน จะเห็นศาลาไม้ตะเคียนทอง ใหญ่โตมโหฬารนี่แหละครับผมเรียกว่าอลังการงานสร้างด้วยบุญญาบารมีองค์หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยในขณะนี้ แล้วก็ทำพิธีปลุกเสก เหรียญรุ่นจงเจริญวาระที่สองที่วัดแห่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งถึงวาระที่สามอันสำคัญยิ่งนัก เป็นอภิมหามงคลยิ่งนักนั่นก็คือวันจันทร์วันที่เก้าเดือนเก้า กันยายนที่ผ่านมานี้นี่เอง ปลุกเสกวาระที่สามซึ่งเป็นพิธีใหญ่วันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ยแหละครับผมที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวง เมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผมเป็นพิธีอันยิ่งใหญ่ยิ่งนักนั่นเอง ในวันที่เก้าเดือนเก้าปลุกเสกวาระที่สามนี้มีพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ทรงญาณทรงสมาธิทรงศีลทรงธรรมทั้งสิบห้าพระองค์ เข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิตเหรียญรุ่นจงเจริญนี่แหละครับผม เรียกว่าเป็นงานใหญ่ งานอภิมหามงคลนั่นเองนะครับผม แม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนเพราะช่วงยามเที่ยงวันของวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์ คลื่นศรัทธามหาชนนะครับผมหลั่งไหลกันไปร่วมพิธีอันเป็นอภิมหามงคลยิ่ง วันที่เก้าเดือนเก้า กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับผมจะว่าใจร่มๆนั่นเองนะครับผม เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและคนที่เรารักและครอบครัวเนี่ยแหละครับผมมีโรงทานหลายโรงไม่อดไม่อยากอิ่มกายและอิ่มใจทั่วหน้ากันนั่นเองนะครับผม เรียกว่า วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวง ชายแดนเมืองน้ำดำและเมืองกาฬสินธุ์นี้คับแคบไปถนัดใจคลื่นศรัทธามหาชนแน่นวัดละครับผมวันที่เก้าเดือนเก้ากันยายนที่ผ่านมานี้นี่เองนะครับผม ซึ่งใจดวงเดียวกันมาด้วยใจหวังจะได้ร่วมพิธีกล่าว จะรับ รับพรจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมที่มารวมกันในงานใหญ่ครั้งนี้นะครับผม สำหรับเหรียญ พิมพ์ที่หนึ่งซึ่งแอดมินได้ขออนุญาตญาติผู้เป็นเจ้าของเหรียญนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้นั้น เป็นเนื้อปัญจโลหะ ก็เป็นโลหะผสมห้าอย่างนั่นเองนะครับผมเป็นพิมพ์ที่หนึ่งสองขอบนั่นเองนะครับผมเราจำง่ายๆว่าสองขอบ ขอบนอกแล้วก็ขอบในนะครับผม หูเหรียญไม่ได้เจาะ เป็นกำไลของเราด้วยนั่นเองนะครับผม ด้านตรงกลางของขอบนอกและขอบในนี้จะมีนาม ขององค์หลวงปู่นะครับผมพระคุณเจ้า หลวงปู่เจ้าคุณ ศิลาสิริจันโทนะครับผม องค์ตรงกลางนั้นประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงปู่ ครึ่งองค์ผินหน้าไปทางซ้ายมือของเรานะครับผมใบหน้าหลวงปู่นั้นยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเองด้านล่างนั้นจะเป็นโบ โบนี่ก็สำคัญยิ่งนักนะครับผมเพราะที่โบนี้จะมีอักขระยันต์ขวามือและก็ซ้ายมือของเรานั่นคือยัน สอนพระรามยันสอนพระราม ยันสอนพระรามนี้เป็นยันโบราณโบราณนะครับผมที่องค์หลวงปู่ได้ร่ำเรียนมานั่นเองนะครับผม เป็นยันที่องค์หลวงปู่ได้ร่ำเรียนมาในสมัยออกธุดงคกรรมฐานนั่นเอง ยันสอนพระรามนี้เป็นยันที่มีพุทธคุณ ทางด้านความสำเร็จนั่นเองนะครับผม นอกจากด้านหลังเหรียญจะมี ยันบทพระคาถา พระ มงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วด้านหน้าเหรียญโบด้านล่างขององค์หลวงปู่ก็คือยันสอนพระรามนะครับผม จะประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายเป็นที่พุ่งชนนั่นเองนะครับผม เราลงกล้องชมเหรียญพิมพ์ที่หนึ่งจงเจริญไปพร้อมๆกันนะครับผม เริ่มจากกล่องพลาสติกใส ฝากล่องนั้น อุดมมงคลไปด้วยบทพระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นกล่องนี้ก็มีคุณค่าสูงยิ่งนักนั่นเองเป็นมงคลนะครับผมต้อง ขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมว่าอักขระเลขยันต์นี้เป็นมงคลชั้นสูงมงกุฎพระพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่หลังเหรียญรุ่นจงเจริญนะครับผมก็ วางไว้ที่ เมื่อเรานำเหรียญไปเลี่ยมแล้วกล่องก็ ใส่ถุงพลาสติก กัน กันเปื้อนนั่นเอง ประดิษฐานไว้ที่เหมาะสมที่สมควรนะครับผม จงเจริญ หลวงปู่เจ้าคุณ ศิลาสิริจันโท แล้วก็นามของ ลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ที่ถวายงาน หลวงปู่รุ่นสำคัญรุ่นนี้ ที่ระลึกในกฐินปีหก หกเจ็ดก็ประมาณปลายเดือนตุลานี้แหละครับผม เราก็เปิด ฝากล่องออกมาจะเห็นว่ามี ฟองน้ำ กำมะหยี่ฟองน้ำเซฟตี้หน้าเหรียญเอาไว้ด้วยนะครับผม พื้นที่รองเหรียญนี้สีส้มสว่างตาสว่างใจยิ่งนักสดชื่นแจ่มใสล่ะครับผม เหรียญบรรจุอยู่ในซองพลาสติกนะครับผม อันนี้ก็ต้องขออนุญาตผู้เป็นเจ้าของเหรียญเพราะว่า ท่านก็หนึ่งกลัวมือลายมือสองอากาศนั่นเองนะครับผม เมื่อคลิปที่ผ่านมานั้นเป็นเนื้อนวะโลหะโลหะเก้าอย่างผสม ล้อมรวมเป็นเหรียญเนื้อนวะ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่สองนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ที่หนึ่งสองขอบนั่นเองเนื้อปัญจ โลหะนะครับผม เริ่มแต่ขอบเหรียญด้านหูเหรียญเราได้กำไรเนื้อเหรียญเพราะว่าไม่ได้เจาะ รูนั่นเองนะครับผม ยกขอบสูงสองเส้นเดินขอบสองเส้นนี่แหละครับผมนี่ก็คือพิมพ์ ที่หนึ่งนั่นเอง พื้นที่ระหว่างขอบเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองนั้น มีคำว่า เป็นนามของหลวงปู่แล้วครับผม ลองชมภาพรวมนะครับผม หลวงปู่เจ้าคุณศิลาสิริจันโท เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมตัวหนังสือไม่ล้มนะครับผม เพราะว่าเหรียญหลวงปู่ พระมหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นในชั่วโมงนี้ แพงนะครับผม ราคาจะขยับขึ้นไปอีกปีหน้าได้ข่าวว่า ท่านผู้รู้กล่าวว่าเหรียญหลวงปู่จะแพงยิ่งกว่าปีนี้อีกแล้วชั่วโมงนี้ ของ ของเท ออกมาเลียนแบบเยอะนะครับผม ทำให้การเช่าหาบูชานั้นต้องจากผู้ที่ ไว้ใจได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าของเกออกมาแล้วทุกรุ่นนั่นเองนะครับผม โค้ด วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมคมชัดลึกทุกอย่าง ความรู้เกิดจากการลงทุนนั่นเอง เนื้อปัญจนี้ทราบว่าสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าน้อยเต็มทีนั่นเอง เริ่มตั้งแต่เส้นเกศาหลวงปู่ละเอียดยิบนะครับผมงดงามเป็นธรรมชาติยิ่งนักนั่นเอง ใบหน้าแววตาหลวงปู่นั้นเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมนะครับผม ยิ้มแย้มแจ่มใส เส้นสายลายเส้น คมชัดลึกทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้มาถึงด้านล่าง ซ้ายมือนั้นเป็นยัน ลูกศรนะครับผม จะเห็นยันลูกศรซ้ายมือและขวามือนั่นก็คือยันศรพระรามนั่นเองนะครับผมท่านผู้รู้กล่าวว่าอานุภาพของยันศรพระรามนั้น จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ดังคำที่ว่ามีเป้าหมายให้พุ่งชนนี่แหละครับผม ยันศรพระรามจึงมีความสำคัญยิ่งนักนั่นเอง ด้านล่างที่เป็นโบนี่แหละครับผมเป็นนามของรุ่นจงเจริญ ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นคำว่าจงเป็นน้ำหนักของคำนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับเอกสารทางราชการ นั่นก็เปรียบเสมือนว่าเป็นคำสั่งให้ เเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองขึ้น ในชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม จะเห็นขวามือนี้จะเป็นยันลูกศรนะครับผม ศรพระรามนั่นเอง ประสงค์สิ่งใด อาราธนาอานุภาพของเหรียญรุ่นนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองลองชมภาพรวมนะครับผม มีมิติมุมมองให้เราได้เห็นให้เราได้ชมนั่นเอง งดงามยิ่งนักละครับผมอลังการงานสร้าง งามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง พลิกดูด้านหลังเหรียญนะครับผม เดินขอบสองเส้นเช่นกันนะครับผม ตรงกลางประดิษฐานอักขระยันต์ขององค์หลวงปู่ มงกุฎพระพุทธเจ้าครอบจักรวาล อักขระเลขยันต์เหมือนเส้นขนมจีนนะครับผม พุทธคุณครอบจักรวาล ทุกเหรียญจะมีหมายเลขกำกับนะครับผม เม็ดที่อยู่ตรงกลาง เส้น ทั้งสองเส้นนี้งดงามเท่ากันเดี้ยเลยนะครับผมลองชมภาพรวมนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม สุขปรังดุจทองคำนะครับผม ที่ระลึกกฐิน หกเจ็ดแล้วครับผม ได้ แอบสอบถามท่านผู้เป็นเจ้าของเหรียญเนื้อปัญจะจงเจริญรุ่นนี้นะครับผม แย้มใจเผยใจสักนิด มีราคาบูชาในหัวใจไหมท่านเจ้าของก็ยิ้มยิ้มนะครับผม ท่านก็เผยใจเบาๆว่า ชั่วโมงนี้ สามพัน นะครับผมโอ้ ก็เข้าใจว่าชั่วโมงนี้ก็ สามพัน บาทนั่นเอง ของรักของหวงนี่แหละครับผม เหรียญนวะนั้นทราบว่า ห้าพัน นะครับผม อันนี้เนื้อปัญจะนั่นเอง งดงามยิ่งนักสุกปรังดุจทองคำนั่นเองนะครับผม เหรียญหลวงปู่มหาศิลาดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงปู่นั้น มีของเลียนแบบออกมาแล้วนะครับผม จึงควรจะหาจากผู้ที่เชื่อถือได้ นั่นเองนะครับผม เหรียญไม่หนาไม่บางจนเกินไป กำลังงามนั่นเอง ท่านใดที่มีวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผม ล้วนจะมีอานุภาพเด่นไปทางโภคทรัพย์โชคลาภ การเงินการทองโดยตรง แฝงไปด้วย ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนะครับผม เส้นสายลายจีวรซ้อนเป็นกลีบๆมีมิติมุมมองให้เราได้ชม ถ้าเราชมด้วยกล้องส่องพระในแสงธรรมชาติจะงดงามยิ่งนักนะครับผม สุกปรังดุจทองคำนั่นเอง เอาละครับชัดเจนนะครับผม ยัน สอนพระรามแผงสอนนั่นเองนะครับผมจงเจริญ โบพริ้วงามนะครับผม ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทหากแม้นว่าองค์หลวงปู่ได้ทราบในญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี ขอจงได้เมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายขอให้ชีวิต จงเจริญ เฟื่องฟูรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมตลอดกาลและนานเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกราบ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ